สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่มันประมาณเมืองจากนี่ เนี่ย
อืม
หัดข้อไปอย่างดี
มัน มันบ่พอแล้วก็หวานพร้อม
มามาแจกโชคไงกัน อันนี้ก็เอ่ออะไรอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
จิงเกอร์เบลไม่ใช่เลยนะ
จิกกะเบลอะไรเนี่ย
จริงไหม
เอาคนมาแจกขนมนะนะไม่ใช่เหรอเอามาแจกของไม่ใช่เหรอ
เหรอซานต้าเหรอ
ซานตาคลอสเหรอ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ซานตาก็ซานตาคลอสถูกแล้ว
ถูกแล้ว ซื้อมาแต่ไหนนี่ ซื้อมาได้ไสนี่
สรรหา
บอสไปใส่
อุ้ย ถ่ายรูปได้แล้วนี่
พี่เด็บอ๋อเอมี่พี่ใส่
เอาคืองามเถอะวะ
เฮ้ยไทยกองหนา
ป้าแม่งกระบี้เลย
เขาคือถ่ายกองหลัง
ตอนแมงกะบี้จังเลยอ่ะ
แมงคำบี
พี่ปอไม่ต้องทาปากสีแดงสีนี้มันสวยแล้วนะ
อะไรนะ
สีนี้นะเหมาะแล้ว
เนาะ
อืม มันก็พอดีแล้วก็ใส่หนวดจังสิ
นี่เป็นแบบใช่แท้แบบไม่หนวด
เออแต่ว่าใส่หนวดจังสิมันเด้อคือ
เอาเป็นเอาหมาผู้เข้มแข็ง
น่ารัก
ห่วยเอาหมาผู้เข้มแข็งบ่จักติ
อ่าบ่เข้มแข็ง
เอาหมาผู้เข้มแข็ง
ออริอายชัดมากไปสีดอยู่ร้านไหนเนี่ย
ดอลลี่ไอเหรอ
ออริอาย
ตอนเช้าอย่าดูนะมันโป๊ะ
อ้า
ให้ดูเฉพาะกลางคืน makeup เราดูได้เฉพาะกลางคืนกลางวันเราอย่าอย่าไปดูรายละเอียดตานะมันดูไม่ได้
เรื่องหัว อยากได้
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ขอจากตัวแหน่
เราสวยเฉพาะกลางคืนพอ
ขอจากตัวไปใส่เมลอนเนี่ยเป็นหยัง
เมลอนนี่
เพลงมวนไหน
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เอาเพลงมวนไหน เพลงมวน
ขอบคุณหลาย ๆ ครับเดี๋ยวคุณพ่อปักเลขบัญชีไปเขียนเลขบัญชีไว้ผมนะเดี๋ยวผม โอ้
ขาชมเป็นบอ
ขาชม
กูสั่ง
ฮะ
ไม่แม่งกับเบียร์ไว้โตดู
จิบเอาทำไมเอาไปอย่าง
บอ ฮะอุ้ยหวานคัก
พี่พี่เปากับอันกับแล้วก็ร้องเพลงอ่ะต้องต้องต้องใส่นี่นะเพลงพี่เปาน่ะอันอยากให้เธอหลงให้เธอหลงให้เธอ
ปากเครื่องปากเครื่องตา โอเคได้ ถ้างั้นได้เลย
เพราะแต่งตัวแบบ
แต่งหญิงเลยวันหน้า
เอา
แข่งกับเมลอน
เซอร์ไพรส์เขาแต่งชายมาดีๆดึงออกเป็นบิกินี่
แข่งกับอีเบียร์เลย เดี๋ยวกูจัดเดี๋ยวกูนัดอาจูกับอีกด
แล้วก็แล้ว
ชุดคอสเพย์
พี่เปาแล้วก็ต้องมีจุดขายสมมติว่ายังไงก็ออกไปเขาก็รู้แล้ว
เลย
เดี๋ยวกูไปสำเพ็งก่อน
ออกไปเขาก็รู้
พยาบาลหนุ่ม
เขาออกไปเขา
บอบอโดมพยาบาลสาวไปเลยชุดคอสเพย์ไปเลย
พี่บอลจะแต่งเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ผมว่าจะแต่งเหมือนกัน
เออ
เมลอนสองคนเลยเหรอ
ไปเซอร์ไพรส์แมนเมลอนผู้ชายกับ
เดี๋ยว
เมลอนสอง
เดี๋ยว
ไม่หรอกสองคนเลย
คนเลยเหรอ
เดี๋ยวผมไปนั่นอัน
เบียร์เบียร์
บังไฟล้านก็เด้อ
ก็แต่งหญิงเลยเหรอ
มันรุ่นมันต้องเปลี่ยนไหมเมลอนมึงอยากให้มันเซอร์ไพรส์มัน
แต่งยิงคือกัน ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ไปฟัง
เศร้าแล้วโอ้ย พ่อวาด พ่อวาดพ่อเหลือเชื่ออีหลีเนี่ยปกติแต่ผมลืมผมลืมไปหมดเลยเด้แต่ว่าบันไดเด้
เอาเขาเคยได้ยินคำว่าอันนี้ไหมเกือบหลับแต่กลับมาได้
เขาปีเด้ อะไรนะ
เอาเฮาบ่
ไม่ได้เฮ็ดให้นี่
เฮาบ่ได้เอาไม้ดามมัน
เฮ็ดเอง
โต
ก็นางผิดสกอนเตยล่า
เล
เอียงกะ
โตเล
เพราะว่าไปหอมแก้มใครมา
เขาเป็นกูเอาออมแอมอยู่บางเป็นต้นเป็นเกลืออยู่
พระเอกลิเกเอาติ๊บมาให้นะเราร้องลิเกให้ฟังหน่อย
คนนั้นน่ะเหรอ
คนนั้นน่ะ คนไหน
คนนั้นแหละ
ถอด
ถอดเร็ว
ถอดแม่กับพี่อ่อนแม่ติใส่
มือหนาแล้วจบจบจบในหลวงพ่อไหนกาบุญเออเร็วได้บ่ไอ้แม่ฝ่ายแล้วก็ไปใส่ลูกคอ
พอจะโอ้ย นี่บอกผู้อ่อนผู้ยุย่อง
อีหยังนี่
โอ้ยไปตาหาสปอนเซอร์ได้แล้วล่ะ
ของน้องมันหนักเลยคือกันได้พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแห้งมันสิรุดอ้าวจะไปแห้งมันสิรุดออก
ฮะ
เอานึกว่าเขาออกแบบมาจังสิ
บ่เป็นแบบหงเด้
ก็เป็นหัวไหมไทยเด้ขออนุญาตเข้าฮานเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวไม่ทันไฟบินนะครับเพลง
โอเค
ทำไมบินไปไหน
กรุงเทพ
แล้วตอนแรกไปจะเป็น
ลา
นี่อันละชื่นชูดิ
ก็ตัดออกเลย เย่
เดี๋ยวลงมาได้คือแทนวะ
คือเย่
มันน่าคือพี่เอกแค้นบ่
มามาแทนดอก
ฮะมันน่าคือพี่เอกแค้น
สิขอถามเจ้าแปนแปนเอาบ่แฟน
โอ้ย
ปวดหัวครับก็ได้เสียงก็คือบอกว่าเนาะ
มันได้ด้วย
ได้ฝ่ายก็หัวจอบใจดีแค่ก็เฮ็ดมาเป็นเนาะขอบคุณกำลังใจนะ
อ่าคลิปนี้ฝากไว้เพื่อนพี่น้องครับ มานาครับพวงครับวันนี้ครับ
เชียร์โจ
โอ้ย
ยางวนโลกเลย
นี่แม่อันนี้ก็ว่าเนี่ย
สุด
สั่ง
สั่งทำ
ยอด
ทำนะสั่งทำจริง
พิเศษ
ยังทำพิเศษ
ใครใครทำให้แม่แก้มเหรอ
ๆ ไม่อันละอันร้านร้อย
สั่งร้านเฮ็ด
เอาแต่ส่งผมลงมาละไหม
แมงอะไรเนี่ย
ปีเสือ
แมงกะเบี้ย
เสื้อ อืมเดี๋ยวมาสามตัว
อยากใส่น้องเก็บ
เขามาเขามาบ่ท่าน
เก็บไว้เท่าชีวิตนะเก็บไว้เท่าชีวิตนะ
เอา
ไอเขามาท่านสิในไลฟ์ตัวนี้อยู่
ไม่ไปกรุงเทพไปซื้อมาให้เอาไหมเอาแบบไหนแต่ไข่มุกก็มีนะติดหน้า
ไม่เอาไม่ชอบไปกรุงเทพเลย
ตอนร้องเพลงพี่อาจูติดได้ มันจะค่อยคือพี่อาจูสีชมพู
เนาะดีละ
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงให้เป็นอย่าง
มันจะได้หวานหวานเนาะไป เปลี่ยนชุด เราจะได้เดินทาง
วันนี้ไปหาหมอได้มื้อนี้
บอแมนสองชั่วโมงครึ่งอีกบ่มื้อนี้
ใช่
เอาเฮากลับร้อยเอ็ดบ่แม่นบ่มื้อนี้
อ๋ออีหลีอัน
ไกลอยู่บ่
กับเมื่อวานเฮามาแต่ร้อยเอ็ด
เกือบอัน เกือบหลับแต่ว่าตื่นมาได้อีหลีเด้
อิหยัง
เมื่อกี้นี้เพลงข่อยเขาบ่ได้ร้องกันนาน
อ๋อ ป๊าด
แต่ว่า
เป็นฝีมือคุณแม่บ่นี่
ถ้าเป็น หาอะไรนะ
เป็นฝีมือคุณแม่
อันไหน
ยายอันนั้นล่ะหกโมงสิบนาที
ว่า
แล้วมันฮอดคริสต์มาสแล้วบ่คือมีอันนี้
จะเฮ็ดซื่อ
บ่โอ้สรรหาโอ้เข้าใจเฮ็ดเข้าใจทำเนาะ
ๆย่างเข้าไปก็เลยเห็นอู้ ย่างเข้าไปก็เลยเห็นว่าวันคริสต์มาสนะบ่วะ
ห้อยได้อีกจักมื้อนี่
เป็นหยัง
ห้อยในเต็นท์ได้อีกจักมื้อ
ก็เอาไว้หอยในเต็นท์นอกจากคนที่มาเอา
ได้ลุ้นนำเนาะบัดนี้เทศกาลหยังก็สิพ้ออยู่ในเต็นท์แล้วเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดมาลัยแต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าเอาอันนี้ติดได้บ่ว่าซั่นก็เลยพากันเอาสเอาไอ้เทปใสติดเบิ่งว่ามันอยู่บ่
ปีใหม่ก็มี Happy New Year ไหมเนี่ย อยู่
เย้
ปีใหม่
บ่อยู่จั่งใดหัดขาหัดคอ
ปีใหม่ก็นี่ก็มาเกิดที่จะจัดเดี๋ยวมาจัดช่วยกันนะเอาเกิดเลยที่จะเจอก่อนเพื่อนน่ะเซอร์ไพรส์น้อง
แน่นอน มะขามเปียก
มะขามคั่ว มันมีอยู่บ่หน้านี่
เห็นมานะมันแขวดี
บัวดูคนบ่ค่อยคนบ่กินมะขามนานแล้ว
ว่า
กินก็พอดีแล้วก็
พี่โอไม่ทักทายกันเลยเนาะเหมือนคนไม่รู้จักกันเลย เอ้ยลิ้นคือมารั่วดีแท้ทำยังไงเมื่อกี้ทำลิ้นมึงยังไงเมื่อกี้ เออกล้องพี่อาจิวจับเห็นแล้วเนาะ
โต แล
ป้าเขาจะเก็บของแล้ว
ลืมเนื้อบ่
อ้าวจนว่าเก็บของแล้ว
อันใดอันฟ้ากระเด็นบอก
มื้อเนี่ย เออ
บ่ได้ลืมแค่เอาอันท่อนแรกมาใส่ท่อนหลังนะ
ดีตอนมันจำท่อนจบได้อยู่
โอ้ย
ครบแล้ว
ลืมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอสาบอภัยบุ
สัน สันร้องเพลงแล้วยิ้มหวานๆน่ะแม่นโลด
เป็นหยัง
เอาลืมเนื้อเนาะมันยิ้มหวานๆ
เออคนลองเพลงอะเมื่อเดียวเขามีความสุขหลายเติบเนี่ยมันสิเป็นปะ
เป็นหยัง
แล้วก็เป็นจังได
เป็นหยังคือมีความสุข
ที่นี่กับฝากเรื่องนะขอบคุณ
ฮะ
ดีดบ่มื้อนี้ดีด
เร็ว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 พี่อาจูไปหาหมอนี่ก็ไปหาหมอเหมือนกัน
หมออะไรอ่ะ
โอ้ยกินไก่บ่ได้กินหาง
นั่งกัดในรถ
ขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่นะครับ แม่อีหยังหนอ
แม่นิสา
ฮะ
แม่นิสากับแม่เพน
แม่นิสาเนี่ยขอบคุณนะคะคนหากองเบงในลูกชายมีมาเลยสุมืออากาใจแม่แม่ได้กลับขึ้นไปลอยเถาพันเถาด้วยครับเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้คุณแม่บ่สามารถอันบ่สามารถเฮ็ดแนวกินมาให้เฮากินได้มาหาเฮาได้เนาะคุณแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศนี่
แม่นแม่ดัง
คุณแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศก็ได้ส่งกำลังใจมาให้ที่จริงว่าจะอัน
วันนี้วะวันวันมื้อนี้เล่นอยู่วันวันเกิดแม่ไง
วันเกิดคุณแม่
แม่น
บ่แม่นพี่น้องลาวนะบ่ไปบายแบบกลับแล้วเด้อบ่แม่นอันที่อันว่าจะกลับเมื่อกี้นี่บ่กลับแล้วเด้อเอ้ยก็เลยว่าครับไปทางปลอดภัยครับ
เออ สำหรับพี่น้องในคลิปนี้ขอฝากส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ได้ให้น้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวพากันเตรียมตัวออกเดินทาง